สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เจ้าของ line@ นะครับผู้บรรยายก็คือผมมิสเตอร์บุรินทร์คนนี้ สำหรับในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมได้ แบ่งปันเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการ บอกต่อเพื่อนว่าเรามี line@ ผ่านช่องทางทั้ง 3 ช่องทางกันแล้ว ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลสถิติ เฮ้ยใน LINE มันก็มีข้อมูลสถิติเพื่อที่จะให้เราวิเคราะห์ลูกค้าด้วยเหรอ มีนะครับผม เรามาดูกันเลย เพื่อนๆก็ไปตรงแถบจัดการเหมือนเดิม แล้วก็มันจะมีเมนูคำว่าข้อมูลสถิติตรงนี้ เพื่อนๆ เลือกเข้าไปตรงนี้ ตรงเนี้ยที่เป็นไลน์ที่ผมบรรยายให้กับเพื่อนเนี่ยก็คือตรงนี้มันเป็นไลน์ใหม่ก็คือมันจะยังไม่มีคน follow มาเยอะ เพราะว่าผมจะเป็นการสาธิตในการที่จะ ให้เพื่อนเนี่ยมี line@ ได้ใช้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะอธิบายคร่าวๆกันเลยเนาะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆเข้ามาตรงบัญชีตรงเนี้ยมันจะ บอกให้เราว่าเอ้ยเรามีเพื่อนใหม่เท่าไหร่แล้วก็เพื่อนที่ไม่ได้บล็อกเท่าไหร่ก็คือบางคนเนี่ย บางทีมีคน follow ประมาณ100 1,000 คนสมมุติเนาะแล้วก็เพื่อนที่ ไม่ได้บล็อกเนี่ยก็อาจจะมีสักประมาณ700แล้วก็โดนบล็อกเราอาจจะแบบขายอ่ะแบบคือทำธุรกิจแล้วแบบว่า คือเรา ไม่มีเทคนิคในการที่จะ ขายของให้ลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าเขาก็จะทำการบล็อกเราก็บล็อกประมาณ300คนประมาณนี้ โดยสถิติแล้วเนี่ยก็คือถ้าเขาไม่ถูกใจเราเนี่ยเขาสามารถบล็อกเราได้ไงคือประมาณ 30% เนี่ยเขาที่จะสามารถ บล็อกเราได้ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกในส่วนของวันที่ตรงเนี้ยตั้งแต่เราเริ่มสร้างเลยจนถึงวันที่ณปัจจุบันเนี่ยมันสามารถดูอะไรได้บ้าง มันก็สามารถดูสถิติว่ามีคนมาแอดเราเพิ่ม วันไหนบ้างเมื่อวานหรือสัปดาห์ที่แล้วตรงนี้เราสามารถเข้าดูได้ ตรงนี้มันก็จะเป็นสถิติโดยละเอียดเหมือนกัน แล้วก็ ตรงข้างล่างตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นของผมมันจะเป็นแถบสีเขียวๆก็คือตรงนี้ ถ้า เรายังไม่ได้สมัครแพ็กเกจโปรหรือว่า ไม่มีเพื่อนเนี่ย ที่ไม่ได้บล็อกเนี่ยก็คือเพื่อนที่เรา follow เรานั่นแหละก็คือ100คนขึ้นไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแสดงคุณสมบัติเพศแล้วก็อายุได้ตรงเนี้ยถ้าเราสามารถแสดงได้เนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้ไงว่า เพศไหนที่มา follow เรา เยอะ อาจจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายประมาณนี้แล้วก็ อยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ตรงเนี้ยก็มันมีกราฟนะครับที่เป็นสถิติเนี่ยสามารถแสดงข้อมูลให้กับ เราดูได้สามารถวิเคราะห์ได้ตรงนี้ในข้อมูลสถิติเรามาดูตรงแถบหน้าแรก ขออภัยนะครับแถบหน้าหลัก เรามาดูในส่วนของหน้าหลักกัน ในหน้าหลักมีอะไรให้เราดูบ้างก็คือ มีวันที่ให้เราแสดงว่าเป็นข้อมูลสถิติเหมือนอันก่อน แล้วก็มี PV แสดง ไอยอดวิวที่คนเข้ามา ชมใน หน้าหลักของเราเนี่ยเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ก็ 10 คน แล้วก็ UU ก็คืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาซ้ำคนเดิมก็ได้หรือว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็คือประมาณ 4 คน แล้วก็จำนวนโพสต์จำนวนถูกใจคอมเมนต์การแชร์เนี่ยเท่าไหร่ ตรงนี้เนื่องจากเป็นเพจใหม่ก็คือมันจะไม่มีข้อมูลโชว์มันก็เป็นศูนย์ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลสถิติ ถ้าเพื่อนมีคน follow เยอะขึ้นเนี่ยข้อมูลมันก็จะ บอกเราในรายละเอียดในข้อมูลสถิติเนี่ยเยอะขึ้น เห็นไหมครับว่าเฮ้ย line@ เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียว มันสามารถเก็บข้อมูลสถิติ ของผู้สนใจหรือว่าลูกค้า ของเราได้ด้วย เห็นไหม แล้วก็ในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการ แชทเนาะเรื่องของการแชทนี่ก็คือได้เกริ่นไป รอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เรื่องของการ broadcast ว่าเราจะ broadcast ข้อความเนี่ยเราจะทำยังไงมีขั้นตอนยังไง แล้วก็มีการสมัครอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า อย่าลืมติดตามในคลิปวิดีโอหน้าห้ามพลาดเลยนะครับผมเป็นขั้นตอนที่ 9 กันละ มีทั้งหมด 12 ขั้นตอนในการที่ผมรวบรวมมาให้กับเพื่อนๆ ได้ทำ line@ เป็นของตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ